สวัสดีครับ เรากลับมาสู่วิญญาณเป็นนักฟุตบอลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Goal Kick Simulator นะฮะ จริงๆมีอัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วผมเพิ่งมาเห็นนะครับ คืออัปเดตนี้เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นการ collab กับสโมสรฟุตบอลโดยตรงเลยนะฮะ Limited Event นะครับ Manchester City Stadium ฮะ Man City นะครับมา collab กับเกมนี้เลย ตอนแรกผมนึกว่าเขาทำเอง แต่จริงๆแล้วพอไปดูที่ Twitter ของ Manchester City เนี่ยเขามีการโปรโมทเกมนี้ด้วยนะฮะ เป็นการ collab กันนะครับ เฮ้ย เป็นอะไรที่เจ๋งมาก สโมสรฟุตบอลชื่อดัง มา collab คือต้อง warp ไปใช่ไหม ไป อย่ารอช้า โอ้ แต่เสียดายนะตอนที่เกมบูมบูมไม่ได้ collab นะครับ ตอนนี้คนเริ่มเล่นน้อยลง แต่ก็โอเคนะอ้าวผมวิ่งช้าลง แสดงว่า สถานะต่างๆ คือเริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ยศูนย์อ๋อเป็นหน่วยใหม่ครับ เป็นหน่วยใหม่ Man City UGC นะครับ เครื่องตกแต่งตัวนะครับ ขายเป็น Robux ใช่ไหมผ้าพันคอนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย มัสคอตหรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยได้ดูบอลด้วย หมวกก็มีนะฮะ กระเป๋าก็มี สวยดี ขายเป็น Robux อันนี้คืออะไร teleport ไป อ่ะฮะ ใครเป็นแฟนบอลแมนซีนี่ห้ามพลาดเลยนะ แบบนี้ ตอนนี้ผมดูบอลผมเชียร์ <laughs> ลิเวอร์พูลนะ <laughs> เรามาอยู่ที่อีกดาวหนึ่ง มีที่เตะบอลตรงนี้ด้วย แข่งกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย มีสกอร์อยู่ข้างบนฮะ อ๋อ เล่นได้นี่ไง เดี๋ยวเดินเที่ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ store นะครับ City Store โอ้ สุดยอดเลย คือ collab แบบจริงจังเลยนะฮะ โอ้โอ้โอ้มีเหรียญให้ด้วย100เอาไว้ซื้อของเหรอ ไว้ซื้อของ ตรงนี้คืออะไร หัวทิ่ม อ๋อ ที่ดูบอล เอาผมเป็นนักบอลเลยเหรอ <laughs> นี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นไง ชุดของแมนซีเลยนะฮะ มาเดินโชว์ตัว อ๋อ เป็นที่ให้มายืนอันนี้ครับ มายืนแอคท่านะฮะ โอเค ใช่ไหม ใช่ ไม่ได้มีแข่งอะไร มายืนโพสท่าเฉยๆ ต้องเปลี่ยนลูกบอลใหม่ก่อน โอเค ตัวคูณก็เลยไม่คูณนะฮะ ต้องใช้ลูกบอลของ world นี้ ไปดูลูกบอลแป๊บหนึ่ง ลูกบอลตรงนี้ใช้250ในการซื้อ โอ้ เรามี10,000แล้ว เปิดเลย เปิดมา โอ้ได้ปราสาทด้วย epic เปิดมาอีก เปิดมาอีก โอเค แค่นี้ก่อน ผมลืมใช้น้ำยา น้ำยาน่าจะยังมีเหลืออยู่ โอ้โห ฟอปป้ายังอยู่อีกเหรอ Infinite Luck ก็ยังอยู่นะฮะ เอ้ย ครั้งที่แล้วมัน 2,999 หรือเปล่า จะไม่ได้ อาจจะไม่เป็นไร เปลี่ยนลูกบอลก่อน ต้องใช้ลูกบอลของโซนนี้ ที่เปิดมาเมื่อกี้ ตัวคูณยังไม่เยอะครับ คูณแค่3เอง คูณหลักหน่วย ใช้อันนี้ไป ฮะ อันนี้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนให้หมด อันนี้ไป รี skill ด้วยนะฮะเดี๋ยวค่อยรี อันนี้ไป5ตัวด้วยกันมาช่วยเตะ อันนี้ไป แล้วก็สุดท้ายตัวนี้อุตส่าห์ฟาร์มลูกบอลดีๆมา ไม่ได้ใช้เลย เปลี่ยนลูกบอลแล้วทีนี้ก็คูณให้แล้วใช่ไหม ผมก็เปลี่ยนลูกบอลให้หมดแล้วนะทำไมไม่คูณเนี่ย ของเราใช้อันนี้ เนี่ยทำไมไม่คูณ เกมอาจจะลวน อ่ะมาลองดูใหม่ ยังขึ้นเตือนไหม อ่ะไม่เตือนแล้วคูณแล้วฮะต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อน เรียบร้อยเป็นแสนแล้วครับอ่ะเราเตะเองสิ เตะปราสาทโอ้โหเตะไม่เข้า หน้าประตูไปเลย เต็มเต็ม เดี๋ยวอะไร เราเตะเอง ยังมาไม่ถึง อัปเกรดก่อน อัปเกรด strength คูณ10ไปเลย ความแม่นยำ speed ความแม่นยำ 10,000มาโซนนี้ โซนต่อไปอันนี้ที่ re skill นะครับคือลูกฟุตบอลที่เก็บมาคือไม่มีประโยชน์เลยนะฮะในโซนนี้ อันนี้ใช้เท่าไหร่นะ 30,000 อันนี้เป็นสระว่ายน้ำ มีสระว่ายน้ำด้วย ดีมาก ขึ้นไปข้างบน เตะตรงนี้ถึงไหม เข้าไหมไม่เข้า อัพ strength ความแม่นยำด้วย หมดแล้ว อ่ะพวกนาย ขยับมาตรงนี้สิ มาโซนที่2เตะถึงไหม มาโซนนี้มาโซนนี้ เตะถึงไหมตรงนี้ ถึงเข้าอยู่ มาตรงนี้เลย เตะเข้าหมดเลยครับเก่งมาก ต่อไปคิวเราบ้าง ตรงนี้ 30,000 ไปได้แล้วนี่โซนสุดท้าย100,000 100,000ก็โอ้โหถ้วยรางวัล โว้ ไปด้านนู้นอ๋อยังมีอีกฮะ มีหลายโซนเลย อันนี้2 ล้านอันนู้น75 ล้าน โอ้ นี่คือจำลองมาจากที่จริงเลยใช่ไหมเนี่ย มีรถไฟฟ้าด้วย โอ้ยรถไฟเท่มากอยากนั่ง เข้าไปได้ไหม ไม่ได้อะ โซนนี้2 ล้านนะฮะ ไปถึงนู่นเลย350 ล้าน ลูกบอลโซนใหม่ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกได้อันนี้นะฮะใช้ 50,000 เปิดมา อ่ะฮะ boost โชคหน่อย boost โชคยังมีอยู่ใช่ไหมมีอยู่แล้วก็ ultra luck ด้วย มา มีป๊อปคอร์นนะฮะ เหมือนเป็นของกิน เป็นเครื่องดื่มที่อยู่ข้างสนามที่เขาขายกัน แผ่นซีดีเพลงก็มี ขวดน้ำนะฮะ 2.9% ไม่ได้ 0.01 เลย อ่ะ มารวมหน่อย ลูกบอล ขวดน้ำนะฮะ ใช้ 5 อัน merge รวมไป 4 อัน 4 อัน 4 อัน แล้วก็อันที่รวมไปแล้วเมื่อกี้ 1 ดาว รวมได้อีก เอ๊ะ รวมไป 4 อันแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะยังขาดอีกอันหนึ่ง 1 2 3 4อ่ะฮะ แล้วก็รวม 1 ดาวเป็น 2 ดาวนะฮะ คูณ 84 นะครับ กลายเป็นคูณ 189 ส่วนอย่างอื่นยังไม่พอ อ่ะฮะ เราไปเตะเองดูก่อน ได้เท่าไหร่ ไปโซนนู้นมี teleport ไหม teleport ไม่มีเหรอ นักเตะเปลี่ยนลูกบอลก่อน เอาบอลลูกใหม่มา อันที่ยังไม่ได้รวมไม่เป็นไร อันนี้ไป ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นไป อ่าฮะ อันนี้ ป๊อปคอร์นเหมือนกัน ป๊อปคอร์นเหมือนกัน แล้วก็กลอง snare นะฮะ อ่ะ เรียบร้อย ส่วนเราใช้อันที่ดีที่สุด ขวดน้ำ เตะจากตรงนี้ได้ไหม ถึงไหม เตะขวดน้ำเข้าประตูไป ได้เท่าไหร่ ไม่เห็นขึ้นบอกเลยของเรา อาจจะยังไม่ถึง 17 ล้านแล้ว เตะจากตรงนี้แล้วกัน โซนที่ 3 นะฮะ ข้างหน้าเลย อ่ะ ไม่มีอะไรขวาง ถึงไหม ไม่ถึงเหรอ โอ้ ตรงนี้ถึงไหม ตรงนี้ถึง นี่ไง ขึ้นมาแล้ว เท่าไหร่นะเมื่อกี้ มันมาไม่ทัน ข้างหน้าเขาเตะกันเร็วไง แต่ได้เป็นหลัก10 ล้านครับ หลัก10 ล้าน เนี่ย แป๊บเดียวขึ้นแล้ว 98 ล้าน ตรงนู้น2 ล้าน โอ้โห ไปได้ไกลเลย น่าจะปลดล็อกได้หมดวันนี้ น่าจะไม่ยาก 2 ล้าน ข้างหน้านี้ 75 ล้าน ตรงนู้น 350 ล้าน ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ สะพานครับ 350 ล้านหมดแล้วใช่ไหม โซนสุดท้าย เหมือนเป็นในเมือง อ่ะ ไป up skill ก่อน up skill speed ด้วย 350 ล้าน โซนสุดท้ายครับ น่าจะหมดแล้ว น่าจะมีแค่นี้ น่าจะจำลองมาจากสถานที่จริงนะฮะ สะพาน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรตรงไหนนะฮะ ใครมีข้อมูลก็บอกมาได้นะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนหมู่บ้าน เป็น stadium หรือเปล่า มีน้ำพุอยู่ สุดทางแล้ว เตะถึงไหมเนี่ย ไม่น่าจะถึง โอ้โห ทำไมทำของกั้นไว้อย่างนี้เราจะเตะยังไงอะ เอ้าบอลไม่คูณอีกแล้วเอเลี่ยน เกมบั๊กแน่เลยฮะ เอเลี่ยนก็เปลี่ยนบอลไปแล้วนะ โกแมนด้วยอะไรเนี่ย อ่ะบอลโซนสุดท้าย20 ล้านเปิดมา ได้หนังสือพิมพ์อะ หนังสือพิมพ์ 11% หนังสือพิมพ์อย่างเดียวเลย ลูกหมูล่ะตุ๊กตาหมู ตุ๊กตาหมูเท่าไหร่นะกระปุกออมสินนะฮะ 0.02% แล้วก็กล้องถ่ายรูป 0.2% ไม่ออกเลย ออกแต่หนังสือพิมพ์ นี่บูสแล้วนะ เนี่ยหนังสือพิมพ์จริงๆนะ ไม่มีอย่างอื่นเลยฮะ โหเสียดายอุตส่าห์ฟาร์มมาดูฮะ คูณ 50,000 เลยนะครับ 56,000 อันที่ฟาร์มไว้โซนนู้นแต่ไม่ได้ใช้เลย มาโซนนี้คือหายเลยไม่มีประโยชน์ มาเปิดใหม่ หนังสือพิมพ์อีกแล้วเป็นเพราะอะไรเนี่ยผมว่าเกมบั๊กแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้ที่ออกหนังสือพิมพ์ อย่างอื่นก็มีไม่ออกเลยฮะ นี่ไงมาแล้ว mythic นะฮะ เป็นออมสิน กระปุกออมสินลูกหมู389เอง อันนี้ยังสูงกว่าอีกอันที่รวมแล้ว ก็ไม่ได้ดีมากนะฮะ อ่ะมารวมต่อ2 ดาวเท่าไหร่2 ดาว400กว่าเอง Prestige 3นะครับ เท่าไหร่678 <laughs> ก็ยังน้อยอยู่ดีเอาไปลองเตะดู 300,000 400,000 300,000 400,000นะครับ ได้เงินเยอะมากตอนนี้ ของเราลองดู ตรงนี้ถึงไหม บนรถไฟฟ้า ถึง ไม่บอกเท่าไหร่ โหลดมาไม่ทัน สะพานล่ะ ถึงไหมไม่ถึงไม่น่าจะถึงเฮ้ยถึงเออฮะ อ่ะโซนในเมืองตรงนี้ ถึงไหมถึงเหรอถึง เรียบร้อย ปลดล็อกทั้งหมด14 ล้านฮะ ได้14 ล้านตรงนี้ แต่อันนี้เตะไม่ได้แต่แล้วติดข้างบน โอเค อัปเดตมาประมาณนี้นะฮะ เป็นการ collab กับแมนซิตี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ